ในเรื่องจำนวนนับนะครับ การบวกลบคูณหารจะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเรื่องจำนวนนับเลยนะครับ คิดว่าน้องๆคงจะบวกลบคูณหารกันได้คล่องแล้วนะครับ แต่อาจจะเป็นการบวกลบคูณหารตัวเลขที่ไม่เยอะมากนะครับ แต่ในการสอบแข่งขันนะครับ โจทย์ที่ใช้ในการสอบแข่งขันจะเป็นตัวเลขที่เยอะนะครับ เพราะว่าเขาต้องการจะทดสอบน้องๆนะครับว่าบวกลบคูณหารกันคล่องหรือเปล่านะครับ วันนี้จะขอทบทวนเรื่องการบวกลบคูณหาร เรามาเริ่มที่การบวกก่อน สี่แสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม บวกกับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ก่อนที่เราจะทำการบวกลบคูณหาร ตัวเลขที่มีจำนวนเยอะๆนะครับ ผมขอเน้นย้ำบางเรื่องนะครับ คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับ การบวกลบคูณหารตัวเลขที่เยอะๆนะครับ ขอให้น้องๆเขียนตัวเลขให้ห่างกันสักหน่อยนะครับ อย่าเขียนชิดกันเกินไปนะครับ เขียนชิดกันอย่างนี้ไม่เอานะครับ ต้องเขียนให้มัน ห่างกันสักหน่อย ทำไมเหรอครับ เพราะว่าตอนที่เรา ตั้งบวกนะครับ พอเราเขียนตัวเลขให้ห่างกันนะครับ เราจะสามารถ เขียนตัวเลขให้ตรงหลักกันได้นะครับ พอเราเขียนตัวเลขตรงหลัก เราก็จะบวกกันตรงหลักนะครับ แล้วเราก็จะทดกันไม่ผิดแถวนะครับ ถ้าเราเขียนตัวเลขชิดกันเกินไปนะครับ การบวกของน้องๆอาจจะ ไม่ตรงแถวได้นะครับ ถ้ามีการบวกตัวเลขกันสามแถวนะครับ แถวที่สามอาจจะตัวเลขเยื้องทำให้การบวกบวกไม่ตรงแถวและบวกผิดแถวนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สามบวกเจ็ดได้ สิบนะครับ การบวกในใจต้องคล่องนะครับ แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับ บวกอีกหนึ่งเป็น สิบเจ็ดนะครับ ทดหนึ่งใส่เจ็ด เก้าบวกหนึ่งได้สิบ บวกอีกเจ็ดได้สิบเจ็ดนะครับ ทดหนึ่งใส่เจ็ด เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะครับ บวกอีกสามเป็นสิบสาม ทดหนึ่งใส่สามนะครับ ห้าบวกสี่ได้เก้านะครับ บวกอีกหนึ่งเป็น สิบนะครับ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับ ตอบ ห้าแสนสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้คือข้อดีของการเขียนตัวเลขให้ห่างกันสักหน่อยนะครับ เราบวกกัน ไม่ผิดแถวเลยนะครับ ถ้าเราบวกผิดแถวเราก็จะทดผิดแถวนะครับ ทำให้ได้คำตอบที่ผิดนะครับ ถือว่าสำคัญเลยนะครับ เรามาดูข้อต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ การบวกจำนวนสามจำนวนนะครับ ถ้าน้องๆเขียนตัวเลขชิดกันเกินไปแล้ว เขียนได้ไม่ตรงแถวนะครับ การบวกอาจจะเยื้องกันมาอย่างนี้นะครับ นานๆไปเยื้องมาอย่างนี้แล้วทำให้ บวกผิดแถวได้คำตอบผิดนะครับ ดังนั้นเขียนให้ห่างกันหน่อยนะครับแล้วก็เขียนตัวเลขให้มีหลักตรงกันนะครับ หกบวกสี่บวกแปดได้ สิบแปดนะครับ ใส่แปดทดหนึ่งนะครับ ห้าบวกห้าได้สิบ บวกสามได้สิบสามบวกอีกหนึ่งได้สิบสี่นะครับทดหนึ่งใส่สี่นะครับหกบวกสี่ได้สิบ สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ใส่แปดทดหนึ่งนะครับ เราจะใส่คอมมานะครับ ในหลักถัดไปจากหลักร้อยก่อนที่จะขึ้นหลักพันนะครับ เพื่อเป็นการแบ่งตัวเลขนะครับทำให้การอ่านตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ เจ็ดบวกสามได้สิบนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สิบสองนะครับใส่สองทดหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบ บวกกับอีกสี่นะครับได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ข้อนี้ตอบ สองแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะครับ เราแบ่งตัวเลขทุกสามตัวด้วยคอมมานะครับ โอเค การลบนะครับ คิดว่าน้องๆก็คงจะลบกันเป็นอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกัน หลักสำคัญนะครับ ของการบวกลบคูณหารจำนวนที่เยอะๆนะครับเราต้องทำไงครับเขียนตัวเลขให้ห่างกันหน่อยนะครับ แล้วเขียนหลักให้ตรงกันนะครับนอกจากนี้นะครับการเขียนเลขเจ็ดเลขหนึ่งเขียนให้ชัดเจนนะครับเลขศูนย์เขียนให้ชัดเจนนะครับอย่าให้เหมือนกับเลขหกนะครับ สำคัญนะครับการบวกลบคูณหารจริงๆไม่ยากนะครับแต่ถ้าเกิดน้องๆ เขียนตัวเลขสับสนกันเองนะครับหรือเขียนหลักไม่ตรง การบวกลบคูณหารก็จะผิดนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มกันดีกว่า สี่หมื่นหนึ่ง ลบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หนึ่งลบเก้านะครับหนึ่งมีค่าไม่พอให้ลบนะครับดังนั้นหนึ่งก็มายืม ศูนย์ที่หลักสิบนะครับ ศูนย์ที่หลักสิบก็มีไม่พอนะครับก็เลยมายืมศูนย์หลักร้อย ศูนย์หลักร้อยก็ไม่มีนะครับเลยไปยืมศูนย์หลัก พันนะครับ ศูนย์หลักพันก็ไม่มีนะครับศูนย์หลักพันก็เลยมายืม สี่ที่หลักหมื่นนะครับ สี่ที่หลักหมื่นให้ยืมมาหนึ่งหมื่นดังนั้น สี่ที่หลักหมื่นจะเหลือแค่สามหมื่นนะครับ ใส่สามไว้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ หนึ่งหมื่นให้ยืมไป หนึ่งพันนะครับ ก็จะเหลือ เก้าพัน นะครับ หนึ่งพัน นะครับให้ยืมไป หนึ่งร้อยนะครับเหลือเก้าร้อย หนึ่งร้อยให้ยืมไปสิบนะครับก็จะเหลือเก้าสิบ ดังนั้นนะครับ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดลบเก้าได้ สองนะครับลบกันได้แล้วนะครับ เก้าลบเก้า เก้าในหลักสิบนะครับลบเก้าในหลักสิบก็เหลือศูนย์นะครับ เก้าลบสี่เหลือห้านะครับ เก้าลบสองเหลือ เจ็ดนะครับ สาม ไม่มีตัวลบนะครับชักลงมาเลยครับตอบ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสอง นะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าเราเขียนหลักตรงกันเขียนตัวเลขไม่สับสนนะครับ ไม่มีทางลบผิดครับ มาดูกันต่อครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสอง ลบ สามแสนเก้าหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ สองลบหกมีไม่พอต้องยืมสามนะครับ ยืมมา สามก็จะเหลือสองนะครับ สองยืมมาหนึ่งนะครับเป็นสิบสอง สิบสองลบหก ได้หก สองลบเจ็ดไม่พอนะครับสองไปยืมหกมานะครับเป็น สิบสองนะครับสิบสองลบเจ็ดได้ห้านะครับ ห้าลบแปดไม่พอนะครับไปยืมห้ามา ดังนั้นห้าเหลือสี่นะครับยืมมาเป็นสิบห้า สิบห้าลบแปดได้ เจ็ด สี่ลบศูนย์ได้สี่นะครับ เก้าลบเก้าได้ศูนย์ สี่ลบสามได้หนึ่งข้อนี้ตอบ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก นะครับ ไม่ยากนะครับอย่าสับสนอย่าเขียนผิดนะครับมาดูเรื่องการคูณกันนะครับถือว่าเป็นการทบทวน หลักสำคัญของการคูณเลยเราจะคูณกันได้เร็วๆเราต้องท่องสูตรคูณให้ได้นะครับ เช่น สามสิบแปดคูณกับหกสิบสองนะครับ เราต้องท่องได้นะครับสองแปดได้ สิบหกเลยนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาท่องสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหกไม่เอานะครับ สูตรคูณไปท่องก่อนนอนนะครับท่องให้คล่องเลยสองแปด สิบหกใส่หกทดหนึ่งนะครับ สองสามได้หก หกทดหนึ่งเป็นเจ็ดต่อไปเรามาคูณเลขหกหลักสิบบ้างครับหกแปด สี่สิบแปดนะครับ ทดสี่ใส่แปดนะครับให้ตรงกับหลักสิบ คือให้ตรงกับหลักที่เป็นเลขหกนะครับ หก สาม สิบแปดทดอีกสี่เป็นยี่สิบสองนะครับ จากนั้นบวกกันปกติ หกนะครับเจ็ดบวกแปดได้สิบห้านะครับทดหนึ่งนะครับสองบวกหนึ่งได้สามนะครับ ได้สอง ใส่คอมมาในหลักที่สามก่อนถึงหลักที่สี่ โอเคข้อนี้ตอบ สองพันสามร้อยห้าสิบหก นะครับ มาดูการคูณที่เป็นตัวเลขสามตัวบ้างครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะครับ เริ่มกันเลยครับสูตรคูณต้องคล่องนะครับห้า สี่ได้ ยี่สิบนะครับ ทดสองใส่ศูนย์ ห้า ห้าได้ยี่สิบห้าบวกอีกสองเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ ทดสองใส่เจ็ดนะครับ ห้า สองได้สิบนะครับสิบบวกสองได้ สิบสองนะครับ มาที่หลักสิบบ้างครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับใส่สองตรงนี้นะครับให้ตรงกับหลักสิบนะครับ ใส่แปดให้ตรงกับหลักสิบนะครับ เจ็ด ห้า สามสิบห้ามีทดอีกสองนะครับเป็นสามสิบเจ็ด ใส่สามตรงนี้นะครับใส่เจ็ดตรงนี้ เจ็ด สอง สิบสี่ มีทดอีกสามเป็น สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปเรามาที่หลักร้อยบ้างครับหนึ่งคูณสี่ได้ สี่นะครับเขียนสี่ให้ตรงกับหลัก ร้อยนะครับ หนึ่งคูณห้าได้ห้านะครับหนึ่งคูณสองได้สองนะครับจากนั้น บวกกันปกติเลยนะครับ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้านะครับ บวกได้สิบสี่นะครับ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับสิบสาม สิบสี่ได้สิบสี่นะครับสอง สาม สี่นะครับได้สี่นะครับตอบ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับการคูณก็ไม่ยากนะครับขอให้เขียนหลักให้ตรงกันนะครับ ทดให้ตรงกันนะครับตัวเลขอย่าเขียนสับสนนะครับ เรามาดูการคูณด้วยจำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์กันบ้างนะครับ จำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์ก็เช่น สิบ ยี่สิบ สี่ร้อยสิบ หรือ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ จริงๆถ้าเราคูณกันปกติก็คูณได้นะครับ แต่เรามีวิธีที่เร็วกว่านั้นนะครับทำยังไงครับมาดูกันเลย เช่นเราต้องการคูณ หนึ่งร้อยกับยี่สิบนะครับ เราก็แค่นำ หนึ่งมาคูณกับสองนะครับ หนึ่งคูณสองเท่ากับ สองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นับศูนย์เลยครับว่ามีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สามนะครับนับศูนย์ได้สามตัวดังนั้นนำศูนย์มาใส่สามตัวนะครับ หนึ่งร้อยคูณยี่สิบได้ สองพัน นะครับ มาดูวิธีกันเลย หนึ่งร้อยคูณยี่สิบนะครับ นำหนึ่งคูณกับสองนะครับได้สองนะครับ ใส่สองเลย จากนั้นนะครับ นับศูนย์ ได้สามตัวนะครับ ใส่ศูนย์ต่อท้ายไปอีกสามตัวอย่าลืมใส่คอมมานะครับ ดังนั้นหนึ่งร้อยคูณยี่สิบได้ สองพัน นะครับ มาดูกันต่อนะครับหนึ่งร้อยสิบคูณยี่สิบนะครับ จับคูณเลยครับสิบเอ็ดคูณ สองได้ ยี่สิบสองนะครับจากนั้นนะครับนับศูนย์เลยครับหนึ่ง สอง ใส่ศูนย์ต่อท้ายไปอีกสองตัวนะครับดังนั้นหนึ่งร้อยสิบคูณยี่สิบก็คือ สองพันสองร้อย นะครับ สิบห้าคูณสามร้อยนะครับคูณเลยครับสิบห้าคูณสามได้ สี่สิบห้านะครับนับศูนย์เลยหนึ่ง สองใส่ศูนย์ต่อท้ายอีกสองตัวดังนั้น สิบห้าคูณสามร้อยได้ สี่พันห้าร้อย นะครับ สามสิบห้าคูณสองพันนะครับ เริ่มเลยนะครับสามสิบห้าคูณสองได้ เจ็ดสิบนะครับ จากนั้นนับศูนย์เลยครับหนึ่ง สอง สามใส่ศูนย์ต่อท้ายอีกสามตัวนะครับดังนั้นสามสิบห้าคูณสองพันได้ เจ็ดหมื่น นะครับ สามสิบคูณสองพันห้าร้อยนะครับ ไม่ยากนะครับสามคูณยี่สิบห้าได้ เจ็ดสิบห้านะครับ จากนั้นนับศูนย์เลยครับหนึ่ง สอง สามใส่ศูนย์ต่อท้ายอีกสามตัว ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ โอเคนะครับเรื่องการคูณ ไม่ยากนะครับถือว่าเป็นการทบทวนน้องๆนะครับเรามาดูเรื่องการหารกันต่อครับ